สวัสดีค่ะแม่แม่ ใกล้คลอดแล้วนะคะ เราต้องเตรียมตัวจัดกระเป๋ากันแล้ว จากประสบการณ์ลูกคนแรกของทูบน้องทิชาก็ทำให้ทูบมีประสบการณ์ในการจัดกระเป๋าเตรียมตัวไปคลอด การจัดกระเป๋าเตรียมตัวไปคลอดเนี่ยควรจะจัดสองอาทิตย์นะคะ ก่อนที่จะไปคลอด เพราะว่า เผื่อฉุกเฉินน้ำเดินเจ็บท้องเราจะได้คว้ากระเป๋าแล้วไปได้เลยนะคะเอาละเรามาดูกันว่าเราจะต้องใส่อะไรเข้าไปในกระเป๋าบ้างนะคะ อย่างแรกเลย ชุดนอนคุณพ่อค่ะ ชุดนอนแล้วก็ชุดอยู่อยู่ในห้องกับเราอะนะคะ เอาใส่ไปก่อนเลยมัดมือชกว่าคุณพ่อต้องไปเฝ้าเรานะคะ แล้วก็อันที่สองเนี่ยสำคัญมากเลยก็คือชุดชั้นในของคุณแม่ อยากจะเล่าให้ฟังว่าชุดชั้นในเนี่ยควรจะเป็นชุดชั้นในให้นมได้นะคะ มันก็จะมีอันนี้นะคะก็เปิดให้นมอย่างนี้นะคะ ก็จะสะดวกสำหรับคุณแม่นะคะ ก็จะมีสองแบบเป็นแบบเต็มตัวกับแบบเป็นทรงนะคะ ก็เราก็เอาไปด้วย แล้วก็สำคัญอีกหนึ่งอย่างค่ะ คือ อุปกรณ์ที่เราใช้ในห้องน้ำเนี่ยสบู่แชมพูยาสระผมอะไรเงี้ยเราติดไปอยู่แล้ว แต่ว่าครีมทาผิวสำหรับป้องกันรอยแตก เราต้องติดไปด้วย เพราะว่าเมื่อเราคลอดแล้วเนี่ยท้องยุบเนี่ยก็แตกได้เหมือนกันไม่ใช่เฉพาะท้องขยายนะคะ ฉะนั้นต้องเอาไปด้วย เดี๋ยวไว้จะสาธิตวิธีการทาครีมอีกทีนะคะสำคัญมากต้องเอาไปเดี๋ยวไม่สวยนะคะ แล้วก็อีกอันนึงค่ะ คือชุดใส่กลับของคุณแม่ อันนี้อยากจะแนะนำว่าควรจะเป็นชุดที่ใส่สบาย จะเป็นชุดที่เปิดให้นมได้ดุมหน้าหรือว่าจะเป็นชุดที่เขา ทำมาเพื่อให้คุณแม่เนี่ยให้นมโดยเฉพาะ แล้วก็อีกอันนึงค่ะก็คือเอกสารสำคัญ อันนี้สำคัญมากเวลาจดทะเบียนเกิดลูก บัตรประชาชนสำเนาทะเบียนบ้านของคุณพ่อคุณแม่นะคะ ติดไปด้วยค่ะ ง่ายๆแค่นี้เองใช่ไหมคะ แล้วก็หลังท้ายคลิปอันนี้ทุกก็จะมีลิสต์ให้แม่ๆจดกันนะคะ จะได้เอาไปเตรียมจัด ของทุกอย่างให้เรียบร้อย พร้อมคลอดกันเลยนะคะ